My life be like, ooh, ah, yeah.
โก๋โอม พาลุย
สวัสดีครับวันนี้เจอช่องโก๋โอมพาลุยนะครับวันนี้มาตีหมายลอกนะครับเป็นคลองลอกใหม่นะครับ เหยื่อปลอมมันไม่กินนะครับคลองนี้พวกนาๆเข้ามาตีนะครับกินแต่เหยื่อสดนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อสดนะครับ ว่าเบ็ดช้อนภาคใต้มันเป็นยังไงนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโก๋โอมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ครับเบ็ดช้อนภาคใต้เป็นอย่างนี้นะครับผม
ทำเองนะครับช้อนกินข้าว ช้อนกาแฟนี่ช้อนกาแฟเอามาตัด ใส่ตัวเบ็ด ยึดกาด นี่ครับเกี่ยวทางปาก
วิธีการเกี่ยวเหยื่อสดนะครับ งดดราม่าเด้อ
วิถีชีวิตครับ
วิถีชีวิตครับชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต เอาทรายโรยนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มัดติดนะครับ
กันลื่นไว้
กันลื่นของเมือกลูกเขียดลูกกบ นี่ใช้ยางมัดครับ
แบบนี้น้ำจะไม่เข้าตัวเหยื่อเหยื่อจะไม่บวม
เหยื่อไม่มีบวมแน่นอนนะครับ ไม่เข้าตัวเหยื่อนะครับ
ใช้ได้นาน เหยื่อไม่มีหลุดจากตัวเบ็ด
นี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับ
แล้วก็มีกาดนะครับกันติดหญ้าไม่ติดหญ้า
ก็มีกะ
100% ครับแต่ปลากัดลงแน่นอน
ไม่ติดยา
เพราะว่ากาดนิ่มครับ
นี่สวยงามครับเดี๋ยวไปดูแอคใน หมายนะครับเจอกันครับผม ครับข้อดีของเบ็ดช้อนนะครับเหยื่อมันไม่เละนะครับโดนปลาแล้วตัวหนึ่งก็ยังไม่เละนะครับ ตีได้ต่อนะครับ แจ๋วไม่แจ๋วดูเอา เฮ้ยกัดอีกแล้วครับ กัดอีกแล้วทุกคน ไม้เดียวเอง เช็คก่อน วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว ย้อนสายย้อนสาย โอ้โดนอุ้ยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่โอ้ยโอ้ยตัวนี้ใหญ่ทุกคน ตัวนี้ใหญ่ทุกคน ตัวนี้ใหญ่ทุกคนโอ้ย ตัวนี้ใหญ่ทุกคน โอ้โห ตัวนี้ใหญ่ โอ้ยตัวนี้เป็นโลเลย โอ้ย ตัวนี้ โอ้ย มีโล4 โล 5โล4 โล 5ครับตัวนี้ โอ้ย เหยื่อสดเอาแล้วไง เดี๋ยวไปขิงพวกทอดแหก่อนนะ นี่ครับเหยื่อสดนะครับ โอ้ยอ้วนตับเลยทุกคน ดูดิ แน่นตับเต็มปากเต็มคำนะเบ็ดช้อนของจริงไหมล่ะครับ โล4 โล 5มีครับตัวนี้ เดี๋ยวไปขิงพวกทอดแหก่อน ไปขิงพวกทอดแหครับ โอ้ย ยังไงพวกทอดแหยังไง เห็นไหมพวกทอดแห โอ้ยอ้วนตับ สองตัวแล้วสามตัวแล้ว ฮะได้สอง <laughs> ไม้เดียวไม้เดียวเลย ของจริงไหมล่ะ โอ้โคตรหนักเลยอ้วนตับอ่ะ เกิน หัวทู่อย่างนี้ <laughs> มาขิงพวกทอดแหหน่อย กัดครับทุกคน วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ ฝังเหรอ เช็คซ้ายหน่อย โอ้ยอยู่ อยู่ครับ เต็มปากกินแล้วหมก กินแล้วหมกกินแล้วหมก เจอเขียดสดกินแล้วหมก กินแล้วหมก ไซส์สวยอยู่นะครับ นี่ครับผม ไซส์2 ขีด 3 ขีดได้ กัดเขียดโคตรใหญ่เลยเต็มปากเต็มคำนะครับบิดช้อนนะครับ นี่ครับงานเหยื่อสดเหยื่อปลอมไม่กินนักเจอเหยื่อสดรู้เรื่อง เดี๋ยว ดูหมายต่อไปนะครับ กัดครับกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้วขย้ำเหยื่อ อยู่แล้วอยู่ตัวเล็กอาจจะได้เหยื่อจัน ตัวเล็กจะได้เหยื่อ เกี่ยวข้างมาด้วยโอ้กัดเหยื่อกูยับเลย โอเคครับ เบ็ดช้อนนะครับ แป๊บนึงกัดแป๊บนึงกัด นั่นเปล่าวะ
หวานซ้ายเลย
ไอ้เหี้ยกลางหัวเลย
ลากเอื่อยๆครับลากเร็วเยอะ กินเยอะอยู่นะ นี่ขนาดเสียหนักขนาดนี้ตียังลงหัวอยู่ เบา
ทิ้งแม่งเลย หุ้ย
ปล่อยซ้ายปล่อยซ้ายปล่อยซ้ายใหญ่แล้วนะกระชากขนาดนี้
ไปแล้วไป ไปแล้วไปแล้ว
ปิดเลย ปิดตะปูนเดี๋ยวสายมันจมน้ำมันวัดยาก
เฮ้ยไปแล้วนี่
เอาเลย ดู ไม่ใหญ่ก็ไม่ช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวจุดน้ำ
โดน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 
ช้าๆเลย ช้าช้าช้า
มันย้อนสายว่ามันไม่อยู่
มึงวัดเกือบว่าวแล้วน่ะกูบอกแล้วมึงปล่อยสายลงน้ำไงช้าๆติดขอบปากนิดเดียวช้าๆเบรกหวานไหม
ขอปังนิดเดียวเอา gripper นี่หวานเนี่ย
เออมันอ้าปากแล้วพอดี
gripper เอ้ยไม่ใหญ่มากโลหน่อยไม่ถึงโลด้วย
ได้อยู่นะว่า เกือบโลนะ
เกือบโล ได้สวยสวยติดขอบปากนิดเดียว
ไม่หลุดก็บุญละทิศ
ไม่หรือก็ลือก็บุญนะ
เหยื่อสดครับ นี่
ไม่กินเหยื่อปลอม
ขอบปากนิดเดียว
เอาเหยื่อสดให้ซะ
นิดเดียวจริงๆปุ๊บหลุดแล้วนิดเดียว
ขิดเลย จบ โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามต่อไป
กัดอยู่นี่
ให้มันเกินไปเลย
ตัวเล็กเหรอ
ไม่วิ่งเลย
นี่ก็ หมก
น่าชนป่าชนป่า
เช็คสาย ยังอยู่
ไป วิ่งอ่ะ
ขยับอยู่ เฮ้ยเดินนะเดินนะ
<laughs> ส่งให้ถึงกับพ่อ <laughs> นั่นไงโดดเลย เรียบร้อยไหมล่ะ
เด็กหวานๆไหม
โอ้ยกวนหวานตายห่าดิ
ถึงกระเพาะ
โอ้เต็มปากเลย ถึงกระเพาะไปดิ
เด็กหวานๆครับเด็กหวานๆ เอาขึ้นมาดูตัวสิ
เด็กหวานหวานนี่มาดูตัว อีตัวนี่แหละ
โอ้ โอ้โห
นี่
สวย
สวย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 ครับผม
สวยสวย
หัวโม่งยังปลาน้ำท่วม
ปลา
โดนเบ็ดแล้วเหมือนน้ำปากฉีกอยู่นะ
ไหน
นั่น ปากฉีกอยู่ฝั่งนู้น
เออ
เอ๊ะว่าไม่กินยากเพมนะ
เออ
อุ้ยสองทีติดเลย ใช้สวยใช้สวยใช้สวย โอ้จับปุ่มปุ่มปุ่มเลยนะ ใช้สวยใช้สวย โอ้ไม่สวยเลยโคตรใหญ่เลย โอ้ยติดอยู่ต่อยเดียว ติดอยู่ต่อยเดียว
ดุไม่ไหมเนาะ
โคตรดุ <laughs> ว้าวมันกัดน้ำกระจายเลยมันกัน
กัดไม่โดน เมื่อกี้ตอนที่ว่าที่มึงเห็นใช่ไหมมันกัดไหมอีกทีนึงเห็นตัวมันโดดไง
โคตรดุเลยมันกัน หลุด <laughs> ใช้สวย
ใหญ่อยู่เนาะ
ใช่สวายเว้ย
ฮะ
สวายเนี่ย
กูว่า ตูมยึดแม่เนาะ ไอ้ที่ไม่รู้ปลายึดแม่อะไร
กัดอ่ะ
ไม่ไล่มันว่ายออก
ตบ
หลุดยึดไม่ตีถึงไม่ติดมันติดอยู่ตรงนี้
ตรงหน้า
กัดเนาะ มีตัวกัดเนาะ
ไม่ลูกปลาเหี้ยอะไรยันแม่มันพุ่งออกด้วยไอ้สัตว์
ตรงไหน ตัวใหญ่เหรอ
เออลูกปลาเหี้ย
ลองตีผ่านมันพุ่งออกอ่ะ
กัด
โดนไหม
โดนอยู่นี่
อุ้ยสายเดินอยู่นั่นสายเดินอยู่
เดินไปเลยยาวๆเลยยันแม่
สายเดินไหม
ไม่เดินเหรอ แน่งนะ
สายเดินให้มันเดินเลยอย่าสดนะ ใช้ปลายคันยกแบบนั้นเดี๋ยวมันกระชากปุ๊บส่งไม่ทัน
โอ้อยู่เอ้า
ขาดเนี่ยนะ ว่าขาดจะมึงยักโกรธกับมัน
ไม่ขาด
ว่าขาดจะหนี
ไม่ขาดอยู่ฝั่งนู้น
ฮะ
อยู่ฝั่งนู้น หนู ขาที่อะไรมึงอะ
ปลาไซส์4-5 ขีดอยู่ หรือว่าไม่ถึงวะ
ไม่ได้
ไม่ถึงมั้งนะ
ไอ้เหี้ยไงจ้องเลย รั่วจัด